ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน GameStation Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปี ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ 5-30%เลยนั่นเอง แถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่จะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเป็น AraFamily กันนี้เคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่เกมเปิดเลยนะครับวันที่ 16 ตุลาเนาะปัจจุบันตอนนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์กระต่ายอรชร 07 นั่นเองนะครับพลังผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 145,000 นะครับอันดับเนี่ย น่าจะอยู่แบบอันดับท้ายๆเลยมั้งนะครับไม่ติดอันดับด้วยซ้ำนะไม่ติดอันดับเลยนะครับ แต่ละคนนี่คือเขาพลังแบบ โหดมากอะ่ะนี่ครับอันดับ100เนี่ยพลัง180,000พลังเขาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันสังเกตว่าตัวละครเนี่ยเล่นเป็นตัวละครสีม่วงนะเพราะว่าตัวละครสีม่วงหลายๆดาวเนี่ย status มันจะค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตัวละครผมในปัจจุบันตอนนี้นะครับ มีเล่นเป็นเสียวอู่3ดาว ถังซาน5ดาว ถังซานย่างเงินคราม2ดาวนะครับ จูชิงใช่ไหมแม่งตัวที่ไม่ค่อยอยากได้แต่ไม่เป็นไรครับตัวของนกน้ำแข็งเนี่ยมาทุกรอบเลย
การเผชิญหน้ากับความตาย คือหนทางสู่ชัย หิมะ ปกคลุมทุกสรรพสิ่งไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใคร
นะแล้วก็เสียวอู่2 ดาวซึ่งเสียวอู่2 ดาวเนี่ยได้จากการเติมเงินทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คือไปที่ตัวนี้เติมเงินครั้งแรกใช่ไหมได้ตัวนี้1ตัว แล้วก็เติมเงินครบอีก30เพชรนะครับ จะได้อีก1ตัวนะครับ รวมกันเป็น2ดาวแล้วก็ตอนนี้ผมเติมไปประมาณ648 เพชรใช่ไหม ถ้าเติมกับ Game Station เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 2,100 บาทเท่านั้นเองนะครับนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะได้ตัวนี้มาเพิ่มเติม แล้วก็ผมเติมพวกแพ็กเกจที่มันเป็นบัตรรายเดือนเติมเองนะอย่างเช่นตัวนี้ 35 บาทใช่ไหม แล้วก็ ตัวนี้285 กับ 125 อันนี้ผมเติมไปก่อนหน้านั้นแล้ว เพราะว่ามันใช้เพชรเติมไม่ได้ หลักๆเนี่ยตัวละครผมน่าจะพลังอยู่ที่ประมาณเท่านี้ แล้วก็ยังเหลือของที่สามารถกดเลือกตัวละครได้ด้วยนะ เลือกตัวละครอะไรก็ได้ แล้วก็มีสุ่มตรงนี้ด้วยครับ อันนี้จะเป็นสุ่มตัวของวิญญาจารย์ เรียกว่าเป็นปาร์ตี้นั้นๆ อย่างเช่นปาร์ตี้ critical ก็จะมีแม่ถังซาน อาถังซาน เสียวอู่ ถังซานใช่ไหม อันนี้เป็นเอาชีวิตรอดก็จะเป็นเน้นพลังชีวิต ก็จะเป็นตี้ของปูบี อันนี้เป็น combo ใช่ไหมเห็นไหมนี่ตี้ combo อันนี้เป็นตี้สถานะผิดปกติ อันนี้เป็นตี้คลั่งนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าตี้ถังซานเสียวอู่เนี่ยได้ตัวไหนมาก็ดีครับ อันนี้คือดีสุดละ อย่างน้อยเลือกไปเนี่ย แล้วก็สุ่มครับ ได้เสียวอู่โอเคทำดาวได้ แล้วก็ถ้าเราอยากทำดาวต่อตัวละครถังซานหรือว่าเสียวอู่เราก็อัพตรงนี้ก็ได้ครับ นี่เลือกเอาเลยว่าเฮ้ยเราอยากเลือกเป็นตัวไหนเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลือกได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแพ็กเกจที่น่าซื้อเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้ก่อนเติมเงินเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่6เพชร เราจะได้รับของเนี่ยตามนี้เลยก็คือวันแรก5ใบ วันที่2 2ใบ5ใบ2ใบ5ใบ ซึ่งมันค่อนข้างคุ้มอยู่นะ แล้วก็อันนี้ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าคุ้ม อันนี้ ค่อนข้างคุ้มเพราะว่า30เพชรเนี่ย มันก็ราคา150บาทปะ แต่ว่ามันได้วงแหวนหมื่นปี2ชิ้น ซึ่งวงแหวนหมื่นปีหายากมากๆ ผมเล่นเซิร์ฟ test 12 วันยังไม่ได้แตะหมื่นปีเลย ส่วนตัวคิดว่าคุ้มนะ เอาตรงๆ แต่ว่าถ้าใครไม่รีบไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันอยู่ตลอด แล้วก็จะมีกระดูกวิญญาณ 8,000 ปีตัวนี้ ผมคิดว่าไม่คุ้ม ถ้าใครไม่อยากได้ใบกาชาเนี่ยไม่คุ้มเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีแพ็คเด้งที่เป็นราคา 128 เพชรมั้ง จะได้กระดูกวิญญาณหมื่นปี อันนั้นค่อยคุ้มกว่า ตัวนี้ อันเนี้ยส่วนตัวคิดว่าคุ้ม เพราะว่า 68 เพชรเนี่ยมันอยู่ประมาณ 300 บาท แต่มันได้เสียวอู่1ตัว ซึ่งเราเล่นอยู่แล้วเสียวอู่เก่งมากกับวงแหวนหมื่นปี อันเนี้ย คุ้ม อันเนี้ยยังลังเลอยู่ แต่ส่วนตัวคิดว่าอันเนี้ยยังไงก็คุ้ม แล้วก็ตัวนี้ เฉยๆนะครับ ถ้าไม่ใช่สุลต่านก็ไม่ต้องซื้อ อันนี้ 128 เพชรเนี่ย เราจะได้เลือกวิญญาจารย์เลย ถ้าใครอยากทำตัวละครไหนสุดๆ ก็ให้เลือกตัวนี้ เพราะว่ามันจะมีไอตัวดาวตัวเนี้ยที่ใช้ไปอัปเกรดตัวละครหลักเราด้วย ซึ่งมันสามารถซื้อได้2ชิ้นต่อ 1 วันนะ ซึ่งก็อาจจะคุ้มอยู่นะครับ อันนี้ เลือกวิญญาจารย์ได้ตามที่ต้องการเลยเหมือนกันนะครับ ซึ่งซื้อได้ 2 แพ็คด้วย เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าได้มา 4 ตัวใช่ไหมมันก็เลือกได้ เอาตรงๆนะ ถามว่าคุ้มไหมผมมองว่าก็คุ้มตรงที่มันได้วงแหวน 25,000 ปี แต่ถ้างบเราไม่เยอะอ่ะ ไม่ต้องรีบ ส่วนตัวคิดว่าผมซื้อแค่เสียวอู่พอแล้วกับตัวนี้ งบเราไม่เยอะ อันนี้ ซื้อ เพราะว่ามันจะเป็น step up สังเกตอันนี้วันแรกใช่ไหม6เพชร วันที่ 2 6 6 6 6 และสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ตรงนี้ฟรี แล้วมันจะมี step ต่อไปที่คุ้มกว่าเดิมนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ 35 บาทผมซื้อเลือกเป็นถังซานนะ แล้วก็จะได้เศษถังซาน 7 ชิ้นต่อวันเลยนะครับ ซึ่งซื้อทุกวันก็จะค่อนข้างโอเคเหมือนกัน อันนี้เป็นเติมเงิน สะสมทุกวันนะครับ ก็ได้รับของฟรีตามนี้เลย อันนี้เรา เป็น กิจกรรม น่าจะเป็นกิจกรรมเติมเงินสะสมครับเติมเงินสะสมตอนนี้ผมเติมไป 766 เพชรใช่ไหมประมาณนี้ถ้าเติมครบประมาณ 2,800 เพชรก็ได้ของทั้งหมดนี้ไป อันนี้รับของไปก่อน อันนี้บัตรรายเดือนเติมแล้ว อันนี้เติมเท่าไหร่ก็ได้จะสามารถมากดรับของรางวัลได้ 1 ครั้งนะ มันจะได้ของทั้งหมดนี้แหละนะ 12 วันนะเติม 35 บาทก็ได้ อันนี้ รายวันเนี่ยส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับรายวันถ้าไม่ใช่สายเติมจริงๆนะ อันนี้รายสัปดาห์ ค่อนข้างคุ้มอยู่ วงแหวนตัวเนี้ยเอาตรงๆ คุ้ม 25,000 ปี แต่คือถ้าเราไม่รีบเราไม่ใช่สุลต่านน่ะ ผมมองว่าเดี๋ยวไปไล่ซื้อแพ็กเกจที่มันเป็น 10,000 ปี แล้วราคา 18 เพชรตัวนั้นคุ้มกว่า อันนี้ผมมองว่าปล่อยผ่านก็ได้ถ้าใครไม่ได้งบเยอะ อันนี้ก็ตามงบครับ ถ้าใครเป็นคนรวยก็ซื้อนะ อันนี้ก็ไม่น่าซื้อเท่าไหร่ อันนี้ทรัพยากรแบบว่ารีรายวัน ถ้าสุลต่านต้องซื้อ ถ้าไม่ใช่สุลต่านมองข้ามครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น เงินจะได้ใช้ตอน late game ทีนึง ตั้งแต่ตอนที่แบบมีตีบวกกระดูกวิญญาณเนาะ อันนี้จะเป็นพวกแบบว่ารับของฟรีจากการเติมเงินใช่ไหมซึ่งไอ้พวกเนี้ยที่มันเป็น 8 เพชรอย่างเงี้ย ซื้อก็ไอ้6เพชรเนี่ยซื้อก็คุ้มนะ แต่ว่า ปกติมันจะได้ประมาณ 10 ใบกาชาไง แต่อันนี้มันได้ของมาเพิ่มด้วย ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องซื้อ ผมไม่ซื้อนะ อันนี้ โอเคอยู่คุ้มอยู่ อันนี้ถือว่าคุ้ม ได้ใบกาชาได้พลังงานพร้อมกับเศษเสียอู่ อันนี้คุ้ม อันนี้ได้เศษแล้วก็อันนี้30 เพชร ซึ่งเติมอะไรแบบ 30 เพชรว่ะ เดี๋ยวมองข้ามไปก่อนนะ อันนี้ 60 เพชรใช่ไหม เดี๋ยวค่อยมาไล่ซื้อเพราะผมรู้สึกว่ามันจะมีของที่มันน่าจะดีกว่านี้อยู่นะในราคานี้ แล้วก็อันนี้เป็นพวกเติมเงินนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกเติมกับ GameStation Topup จาก 2,700 นะ เหลือ 1,200 บาทอะคุ้มมากๆเลยนะครับ สามารถทักไปได้ที่เพจผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีแพ็คเด้งตรงนี้ครับ แพ็คเด้งตรงนี้เนี่ย สังเกตครับ อันนี้ 18 เพชรใช่ไหมได้ 18 ใบไม่คุ้ม อันนี้ 18 เพชรได้ใบกระชา 10 ใบ แต่ว่าได้วงแหวนหมื่นปี อันนี้คุ้มในมุมมองผมนะ ปึ๊บ อันนี้เฉยๆ มองข้ามไปก่อน ยกเว้นคนอยากได้พลังงานนะ อันนี้เอาตรงๆ 128 เพชรเนี่ย 600 บาท มันถือว่าคุ้มอยู่นะ แต่ว่า เอาตรงๆอ่ะ ส่วนตัวผมมองว่าวงแหวนหมื่นปีกับตัวพวกเนี้ยมันในอนาคตมันจะมีของที่แบบมาให้ซื้อดีกว่านี้ เพราะว่าผมกะว่าผมเติมไปใช่ไหม รวมๆแล้วเนี่ยประมาณ 3,000 บาทมั้ง ผมกะว่ารอให้มันถึงวันที่ 7อ่ะ ให้มันมี 6 ปีกอ่ะ ค่อยว่ากัน อันนี้คือเติมไปอย่างน้อยเอาพวกแพ็กเกจฟรีมาก่อนน่ะ ไอ้พวกแพ็คพวกเนี้ยเอามาฟรีก่อนเนี่ยค่อยคุ้มเนี่ยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยววันที่2เนี่ยผมก็จะได้ของเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็อันนี้เป็น Battle Pass ครับ Battle Pass เนี่ย น่าสนใจตรงที่มันมี 2 ราคา 68 เพชรกับ 128 128 จะได้พวกใบกาชาเพิ่มมา 40 ใบ ได้พลังงานเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ได้ตัวของ เพชร แต่ 128 เพชรอ่ะได้ใบกาชา 40 ใบอ่ะ ผมว่ายังไม่คุ้มนะ แล้วก็ยังไม่ต้องรีบซื้อตรงนี้ก่อนก็ได้ เพราะว่ามันจะได้ของดีตอนเลเวล 20 เพราะฉะนั้นเราเล่นไปเรื่อยๆ แล้วถ้ามันถึงเลเวล 20 ค่อยซื้อ 68 เพชรดีกว่า อันนี้ในมุมมองผมนะ แล้วก็มันจะมี ที่มันเป็น เดี๋ยวรับของก่อนนะครับ ที่มันเป็น ตัว กิจกรรมปะ ตัวโบนัส โบนัสครับ โบนัสเนี่ยสังเกต 68 เพชร อันนี้ยิ่งเราผ่านด่านไปได้ไกลครับ มันจะได้เพชรเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวในอนาคตเราจะได้ใช้เพชรเพิ่ม ซึ่งเราซื้อไว้ก็ดีครับ เพชรรวมๆก็ 12,000 เพชรใช่ไหม แล้วก็อันนี้ใบกาชาคุ้มนะ เราซื้อ 98 เพชรเนาะ เราได้ใบกาชา 120 ใบ ได้หมด 120 ใบอะยังไงก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่เหมือนกัน แล้วก็ นะ น่าสนใจอยู่นะกว่าจะเวล 50 อันเนี้ย น่าซื้อเก็บไว้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราได้ใช้เพชรในอนาคตแน่นอน คือพวก Battle Pass นี้น่าจะคุ้มสุดแล้วครับ 98 120 ใบ แต่มันยังไม่ได้ใบกาชาเลยเนาะได้ประมาณ 50 ใบ อ่ะถ้าซื้อปุ๊บอ่ะได้ใบกาชาอีก 50 ใบ เอ๊หรือว่าผมจะซื้อตัวนี้เลยวะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ผมซื้อละ ถ้าผมซื้ออีก120ใช่ไหมมันจะได้อีก 40 ใบ พร้อมกับได้รับรางวัล เพิ่มเติมจากเลเวล 10 อ่ะ อีกประมาณ 30 ใบ อันนี้ 10 ใบ อันนี้ 20 ใบ ซื้อเลยก็ได้วะเผื่อแบบอยากทำทีมนะครับอ่ะ โอเคซื้อเลย นี่ได้ของเลย40ใช่ไหมครับได้ของเลย40นะ แล้วเราไปรับของเพิ่มเติมอีกปึ๊บนี่10ใบ เห็นไหม รับของทั้งหมดเลยเนี่ย เมื่อกี้เรารับอีก10ใบเป็น20ใบใช่ไหม ตอนเนี้ย40บวก30ก็เป็น70ใบกาชา ตอนนี้ผมมีใบกาชาประมาณ220ใบ แล้วก็ตัวเนี้ยผมกะว่าเดี๋ยวจะมาเปิดถังซาน กับตู้เสี่ยวอู่พอแล้ว นอกนั้นก็ปล่อยผ่านนะครับได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแล้วก็ปัจจุบันตอนนี้คือ เรามีตัวนี้ที่เลือกวิทยาจารย์ได้เลย อันนี้คัดสรรเอาเป็นคลิครับ
หญ้าคลามไร้ไรที่
แม่ถังซานโอเคไม่เป็นไรเอามาเล่นได้ครับแล้วก็ผสมอีกหนึ่งตัว
เจ้าสำนักคชสารคุ้มเกราะ
แมมมอส อันนี้ปลดล็อกก่อนครับเพราะว่ามันจะได้ใบกาชา5วันต่อกัน นี่เศษที่เราได้จากเสี่ยวอู่มาเมื่อกี้เนาะ เราสามารถอัพ1ดาวแดงได้นะแต่ว่าสังเกตครับเราต้องทำตัวละครSSR เนี่ย6ตัวให้3ดาวซะก่อน เพราะฉะนั้นเหตุผลที่หลายๆคนติดเสี่ยวอู่ที่5ดาวเนี่ยเพราะว่ามันต้องทำ SSR ให้3ดาวเนี่ยถังซานเหลืออีก1ตัวอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะไปไล่ทำตัวอาอินกับอาถังซานอย่างเงี้ยต่อไป หลักๆคือตัวละครเราน่าจะได้ประมาณนี้ครับประมาณ 150,000 ซึ่งผมไม่รีบเล่นนะผมเหลือเพชรอีก200ก็ค่อยๆซื้อเพราะว่าผมกะว่าเดี๋ยวเอาเพชรมาซื้อของรายวันไปเรื่อยๆของรายวันไปเรื่อยๆไอ้พวกเนี้ย นี่ผมว่าพวกเนี้ยอันนี้1แล้ว แล้วก็ อันนี้1ใช่ไหมที่เราต้องซื้อรายวันอย่างเงี้ยอย่างน้อยทีละ6เพชร6เพชรแล้วก็เดี๋ยวอู่พวกเนี้ยเดี๋ยวค่อยเก็บไว้ซื้อก็ได้ครับไม่ได้รีบเพราะกะว่าถ้าเราไม่ได้ทำดาวแดงอ่ะ มันไม่ต้องรีบขนาดนั้น ประมาณนี้ละกันก็ สำหรับ ID ผมในวันแรกนะครับก็ไม่ติด100อันดับแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสนะเล่นๆไปเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราปลดล็อกเปิดกาชาหรือว่าทำของไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยว status มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเอง
หญ้าคลามไร้ไรที่พำนัก
นี่พลังก็เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ติดอันดับก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็น
ฝ่าฟันลมฝน
ID noob ไปก่อนแต่ว่าเราเล่นเรื่อยๆแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าแนะนำว่ามาเล่นพันธมิตรครับหรือว่ากิลเพราะว่ากิลอ่ะ ถ้าเราเข้ามาช่วยกันกดลดราคาตรงเนี้ยเห็นไหมลดราคาเนี่ยจากตอนแรก 1,800 อ่ะคนทั้งกิลช่วยกันกดลดราคาเหลือซื้อ0เพชรเลย-8อ่ะ0เพชรนะนี่แล้วมันได้ตัวนี้ครับไอเศษคัมภีร์เนี่ยมันจะได้จากการผ่านด่านทุกขั้นใช่ไหมผ่านด่านผ่านด่านผ่านด่านแล้วเราจะเอามาปลดล็อกตัวเนี้ยซึ่งหลังๆเนี่ย status มันเพิ่มทีละ 4-5 หมื่นเลยนะเพราะฉะนั้นมันใช้ดีครับอย่างน้อยเข้ากิลดีๆที่แบบมีคนเต็มกิลแล้วก็ช่วยกันบริจาคแนะนำว่าช่วยกันบริจาคให้มันเต็มเลยก็ได้เพราะว่ามันจะได้ใบกาชาหรือว่าได้ของด้วย ถ้าช่วยกันบริจาคแป๊บๆนะครับอย่างน้อยบริจาคช่วยๆกัน หลักๆสำหรับ ID ผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ